สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันหน่อยอีกเช่นเคยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมนิสสันนะคะ เอ็มเพอเรอร์ นะคะ ตรงเส้นกาญจนาเนาะวันนี้ก็มีบริการส่งรถลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ ตัวนิสสัน เทอร่านะคะ ไปส่งที่จังหวัด ราชบุรีเนาะกับพี่สันตินะคะ ลูกค้ายังไม่เคยเห็นรถเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวยังไงเราไปกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็หน่อยก็มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะที่บ้านพี่สันตินะคะ แต่ว่าพี่สันติเขินกล้องนิดนึงเนาะให้พี่ปาเป็นคนให้สัมภาษณ์นะคะ สวัสดีค่ะพี่ปา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะเห็นรถแล้วถูกใจไหม
อ๋อ ถูกใจค่ะ
เนาะซื้อแบบไม่ได้เห็นรถเลยใช่ไหมคะพี่
ใจ ใช่ค่ะ ใช่
เนาะยินดีนะคะ
อา
เป็นอย่างที่ตั้งใจไหมคะ
เกินคาดนะคะ เพราะว่าสภาพรถตอนที่ไปดูที่โชว์รูมอะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้เป็น คือของคน คันอื่นแต่คันนี้ไม่เคยเห็นเลย
อือหือ อือหือ
อ๋อ พอมาส่งนี่ โอเคเลยค่ะ
โอเคใช่ไหมคะ
อาค่ะ
ยังไงรบกวนพี่ปาฝากกับลูกค้าที่ยังไม่เชื่อมั่นเนาะที่ยังแบบว่ากังวลใจอยู่แบบว่ายังไม่กล้าซื้อกับทางโชว์รูมหรือกับหน่อยยังไงพี่ปาขอนิคำแนะนำนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ คือแรก ๆ ก็ กับแฟนนะคะ ก็ตัดสินใจว่าจะซื้อรถ คือมือ สอง
จ้ะ
ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไร
อือหือ
แต่พอได้มาเห็นแล้วสภาพตอนนี้รู้สึกว่าภูมิใจมากค่ะ
ได้เลย
ที่คิดว่าตัดสินใจไม่ผิด
โอ้ขอบคุณมาก
นะคะที่เลือกซื้อกับ
กับทางนิสสัน
หใช่นิสค่ะ
เอ็มเพอเรอร์เนาะ ค่ะ
ค่ะ
ได้ยังไงก็ลูกค้าที่กังวลใจยังไงคะก็สามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะตอนนี้วันนี้หน่อยก็ขอบคุณนะคะพี่ปาขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ